สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมเชฟตัวน้อยกันค่ะ วันนี้ครูแพมจะพาเด็กๆมาสร้างสรรค์เมนูไข่ อุปกรณ์หลักของเรานะคะก็จะมีไข่ไก่ค่ะ มีข้าวสวย มีผักต่างๆนะคะ วันนี้ของครูแพมมีต้นหอมและผักชีจีนค่ะ แล้วก็มีซอส น้ำมันพืชค่ะ กระทะและเตานะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเราจะตอกไข่ลงไปในถ้วยค่ะ วันนี้ครูแพมจะใช้ไข่แค่หนึ่งฟองนะคะ ตอกป๊อกป๊อกลงไปแล้วก็ เอาไข่เหลืองและไข่ขาวลงไปใน ถ้วยค่ะ แบบนี้นะ หลังจากนั้นค่ะเราจะใช้ช้อนหรือว่าใช้ส้อมก็ได้นะคะ มาตีไข่ค่ะ ให้ไข่เหลืองและไข่ขาวเขาผสมกันนะคะ แบบนี้ ถ้าไข่เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ครูแพมก็จะใส่ข้าวลงไปค่ะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนพูนๆเลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวสวยที่ครูแพมหุงใหม่ๆเลย ปึ๊บ หลังจากนั้นค่ะ ครูแพมก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ผักนี้ครูแพมหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใช้ช้อนตัก เป็นต้นหอมและผักชีจีนค่ะ เด็กๆใส่ ได้ตามต้องการเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นครูแพมก็จะคนให้เขาเข้ากันก่อน แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ ถ้าบ้านของใครมีซอสปรุงรสก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่นี่ของครูแพมเป็นน้ำมันหอยนะคะ ปึ๊บ นิดเดียวพอ แล้วก็คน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  นี่ ไข่ข้าวผักนะคะ ก็จะผสมรวมกันลงไปในนี้แล้วนะคะ เป็นเมนูไข่พระอาทิตย์ค่ะ เมนูนี้ชื่อว่าไข่พระอาทิตย์นะคะ เมื่อเราได้ไข่ที่ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ นิดนึงพอ รอให้น้ำมันเดือดนะคะ ตอนนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะลูกเพราะว่า เอ่อกระทะก็จะร้อนนะคะ เด็กๆอาจจะเป็นอันตรายได้นะ อ่ะระหว่างรอเราก็มาคนๆก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเด็กๆคิดว่าข้าวมันน้อยไปก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ เพิ่มข้าวลงไปได้ เพิ่มผักลงไปได้ หรือว่าถ้าบ้านของใครมีหมูสับมีปูอัดก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ ไข่พระอาทิตย์ของเราก็จะอร่อยเพิ่มมากขึ้นค่ะ น้ำมันของครูแพมใกล้เดือดแล้วนี่ รอก่อนนะคะ ที่บ้านของเด็กๆมีแครอทก็สามารถหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพิ่มลงไปได้นะคะ ยิ่งใส่ผักเยอะก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ได้วิตามินได้เกลือแร่จากผักนะคะ ทำให้ร่างกายแข็งแรง และขับถ่ายได้ง่ายนะ ไม่ท้องผูกค่ะ น้ำมันครูแพมเริ่มร้อนแล้วค่ะ ลองทดลองดูสิ ถ้ามันฟูขึ้นแสดงว่าน้ำมันร้อนแล้ว ว้าว อ่ะ ครูแพมจะเทลงไปแล้วนะคะ นี่ เด็กๆเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ เมนูไข่ของครูแพม นี่เริ่มฟูแล้วค่ะ โอ้น่ากินมากเลย เราจะรอให้ด้านล่างของเขาสุกก่อนนะคะ เราถึงจะกลับไข่ ถ้าเรารีบกลับไข่ของเราจะเละไม่เป็นแผ่นนะคะ นะครูแพมจะเริ่มกลับแล้วนะคะ ข้างล่างเขากรอบๆเลย เรามากลับไข่ หนึ่ง สอง สาม ปึ้ง ว้าว ไข่เปลี่ยนสีแล้วจากสีเหลืองนะคะ พอโดนความร้อนเริ่มสุกก็จะเป็นออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะลูก หอมมาก หอมสุดๆไปเลย อ่ะ ถ้าสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่จาน หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยค่ะ ไข่เจียวของครูแพมนะคะ มีไข่ มีข้าว แล้วก็มีผักอยู่ด้านในนะคะ